สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับ
เออ
น้องเบลสาวลาว บ่ได้ถ่ายคลิปสิเข้าเดือนแล้วบ่จัก
ไปอันนั้นสิทายเขาสิทาย
<laughs> ตั้งแต
สบาย่ดี FC น้องเบลเด้อ
โอ้โห อย่าพาลืมเด้อทุกคน
วันนี้จะมาหยังนี่
มื้อนี้คอยบ่
ฮอดใช่เลยอันนั้นคลิปนะฮอดได้หรือว่าเงินข้ามกำแก้ว
บ่ทันได้
บ่ทันได้ ฮอดเท่าใดเลย
8 88
88ยัง 12
88บ่วะ88บ่วะแม่นแหละ
เลยจักหน่อยก็
หรือ80นี่แหละบ่จัก80นั่นแหละ
เอา 88 80เงินฮอดดอยก็ยังบ่เจอเนาะ เออ
แต่ก็จะว่านั่นน่ะเจ๊ว่าแล้วบ่หรอก
แหมก็แนวบ่ถ่ายคลิปเนาะ สิมื้อนี้สิพาไปไสนี่
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ ในไสแนวสิหาหน่อไม้จ้ะ
บ่แล้วหมู่ไปก่อนเด้หอยหมู่ไปก่อน
ไปก่อน ออกไปก่อนพี่น้อง FC ทุกคนฝากติดตามรับชมคลิปน้องเบลสาวลาวเพิ่นแหน่เด้อ
จวดๆพี่น้องให้มันฮอด100เหรียญ้
ให ร้อยเดียวนี่จักหน่อยก็ว่าเซ้งพอได้มีเงินไปเซ้งนำหมู่นี่นะเดือนที่เท่าใดไปเซ้งเดือนหน้านี่บ่
เดือนหน้าก็เซ็งนะ
เดือนหน้าที่สิไปสบายเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราสิพาไปกอหน่อไม้กันเลย
ไป
ไป ย่างเลย
จะเบิ่งนี่นะนี่
ก็บ่มีเงินซื้อส่งบ่
ทงน้องเบล
เอาไปทีมโหลดเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยวบ่ได้
บ่ถูก
บ่มีเงินซื้อฮอดส่ง
คนแรกทางเงินเดือนออกก่อน
จักงานมันสิได้บ่มีถ่ายคลิป
จัก
ได้ยินแต่เสียง
เห็ดมันยังดีอยู่ในกอดเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ็ดหยังหาเจ้าของหมูมาแล้วฮะ
ไม่ใช่แต่คนอยู่ พักเลย
เจ้าของหมูมาแล้วนะ
สิได้เนาะจนบ่ออกมาพุ่นน่ะ
อันนี้ฮะใส่หันเอา
เอาหยัง
เอาหน่อไม้
ไม่ใส่ไม่ใส่ เสียใหญ่มัน
แม่นมีกล้องระเบิดบ่ขอบ่ได้เข้าเด้มีกล้องระเบิด
มีกล้องระเบิด
อันนี้หันใส่ก็
เป็นได้ได้บ่
เอาไรดอกมันหนีกันอยู่นี่แหละนี่นะ
บ่เราแห้งเด้เรางัดพ่อบ่จ้ะ
โอ้ย
มันบ่ไรดอกคอยเบิ่งแต่หน่อไม้นี่ปานนั้นแต่สิไปได้ขนาดเสียมกันยังค่า
บ่เอิด
ว่าหน่อไม้มันหมุนเลย บ่ได้มันบ่มีทางออกค่ะมันมีแบบว่าเบื้องนี่กวางฮักมาพังนี่หันได้
เออ ทำไมมันอยู่ใน
อันนี้มันมีจังซี่ไม้สองอันนี้ใบหน่อไม้อยู่ทางกลาง
โอ้โห
เกี่ยวออกทาใดบ่
มีแต่ตัดใหม่ออกเลย
พอเห็นแต่เพิ่นและเอา
นี่
เออได้เด้
เสียมสับเอาสับเอา
โอ้ได้แกงพอได้แกง
พอแล้วบ้านพอแล้วเนาะ
แกล้งมือแรงนี่เนาะ
ไปพอแล้ว
จะบอกว่า เอาเบิ่งแล้วนี่เลย มึงแอะมึงยาได้แล้วบ่ตกขวดเอา
ไปทางพูนมันจัก เบิ่งนะเบิ่งแล้ว
ฮ
ไปนะไปนะ
อยคนละขวดแล้วของเรา
พอแล้วเขาเอาลายเลยลาย
หรือว่าหอยมาจากขวด
เออนะ
นี่คือทุกคน
โอ้
มันน่าเอาเนื้อนะ
ไม่ใส่
เอาไปเขาได้มันคอยออกมาอย่าได้
มันบ่ได้ สามเสียมแพ้น่ะ
เออหามึงล่าห้องหาใช่ใช่ของมึง ครับจองเบิ่ง
ไงคันได้ในหันก็เต็มแล้วแหละหมอ
โอ้ว้าว
เฮ้ยยังบ่เสือ
เต็มหม้อเลยว่ะโอ้
อย่าเพศมาแค่ห้องนี่โอ้เบื้องหน้าเขาทางเอาเรียบร้อยจนได้เลยละมั้ง
ว่าอะไรได้ตัวนั้นเต็มหม้อเลยแฮะ
นี่ทาง เฮ้ยก็ปนใส่กันก็เต็ม
รถสีไผอีก
พูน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 อยู่ที่ไหนเด้เด้เรียบเรียบมา
เห็นบ่ทำไมมันเปื้อนนะ
หาต้มหมูสับมันมี
ได้เป็นเรียวๆนี่ไง
มันขึ้นไปคุณเลย
จะเบิ่งมือดิ
อ๋อ
โอ้นอนนอนไงเนาะ
ท่านเห็นเลย ใช่หรอ
เอ๊ะมันบนหาพัน
โอ
มันมุน้
โหหน่อยใหญ่เติบเลยใส่ไปเอาแม่
โอ้ เออบ่ได้ดอก
เอาก็ที่ได้อยู่
แงะออกเด้ใหม่มันตายเลยดิค่ะ
มันดึงมาพังนี่ก็บ่ได้ดึงไปพังนั่นก็บ่ได้
ใหม่มันตายเลยเด้ตัวใหม่มันหนีบไว้
ใหม่มันมีใหม่คัดไว้มันมีใหม่สองอันนี่นะเอาใครไปงัดใหม่สองอันนั้นได้พอจุดโป้ให้เรา
ยุบปล่อยเข้ามาอยู่ไหน ซ้ำ
ฮาเที่ยวนั่นเอง
คนมุ่นแดนไฟแล้วบ่ได้
ผักเกษตรบ่
ขอเข้าจะเกียร์เอ้ย เบิ่งมองไปกินกับตำกระปุกก็ได้
ผักเกษตร
โย่กินกับหยังกระแสบโย่
กินกับหยังก็แซ่บ
อย่า
ก็ใส่
มันไม่มีแล้ว
เกษตรแม่งไอ้ช้างอัน
มันแก่
บ่มันแบบมันหมูบ่ได้เด็ดมันบ่หรือว่าจั่งใด
ได้อยู่ เก็บ
โอ้เขาหลบเนาะ เขาเฮาก็เป็นอันนี้แล้วเขาเบิ่งตามหน่อย
หน่อยมาอ่อนเอาตัวหน่อยมัน
แล้วตะแลงนี่แล้ว
แล้วบ่
ขาหมูหน่อยกิน
ปิ่งตีนมันเนาะ
ร้องเลย ร้อง
เว้าว่าสะลองขาหมูหั่นวะ แล้วไอ้
แง่แล้วแหงจุ่ม
แล้วให้อาศัยไอ้ลี่บัดนี้ ติดหนี้มันอีก
หมูหน่อยพริก
หมุดอันนั้นเลยได้
นะ
จาวนะ
คายเลย
ยังจาวอยู่
คายก็คายแล้วคอหรือบ่หายเนาะ
บ่มีห้ำเกลือนติเพิ่น
เอาค่ะแม่
ห้ำก็แพง
ใส่เกลือเกลือลายมันต้องหาเนี่ยปน
คอยได้เกลือมัน คอยเกลือนี่
เกลือลายบ่ได้เพราะว่าห้ามมันราคาซ้ำกันกับข้าวแล้ว เปียกพักเขาล้างหัวไปจ้ะ
เขาไม่หยอดละแสนเห็นได้ เงินเดือนคอยบ่ได้พอได้
ไปเมื่อ
<laughs> ฮะ เด็ดเอาเด็ดเอาเจ้าของไป
ของพี่น้องเฮานี่แหละ แต่พี่น้องเฮานี่แหละ เอ้ยเข้ามาแล้ว
เอาเลย
ไล่และจำมันไหว
แต่ห้องมีแต่พี่น้องเฮาบ่ได้ไม่มีหยังจังได๋
อู้เที่ยงเข้ามีหยังเนาะ อู้ของเฮาดูเชย
โอเค แล้วเขาสิมีแนวข่าวแล้ว
เบอะขำกะ
แต่ละปีหาสิมีอันนั้นเขาปลูกไว้ <laughs> ต้องใช้ปีนั้น
เดี๋ยวนี้เขาจะเสาปลูกแหละมาเป็นแวอันนี้ จอดใหม่เมียนะ
มาบ่ได้ก็จะกินของเขาจนเบิด
บ่ได้ก็มีแต่พี่น้อง
น้ำลูกไม้อยู่นี่
เต็มกระทง
เราเอาจนเบิดหย่อนยัง
พระท่านเข้าแล้ว
ระวังเรื่องงูใหญ่ออกมา
จะเอ
สลามว่ะ สลามโขเบ
ตัวะตะละเล่หรือตะละล่า
ตุ้ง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 อันนี้เจ้าเลยเจ้าล่ะ
ว่าแดดแห้งเนาะ
ห้องเลยโตบ่อยู่นี่
ตอนแรกนี่แห้งแดด
วงแรกฝนตก มันซื่นฝนตกเนาะ พายุเข้าไปไง
เอ้าที่ว่ากัน
ปอกไปปอกไปปอก
ข้าวมันล่างจะข้าวเรา เราก็บอกแล้วได้เห็นบ่หาบ่มาเข้า จะบ่อะไรเนี่ย
เต็มทง
ไปให้แค่หยอดใหญ่แม่ดินบ่ออกซ้ำนะคะเลือใจตัวนี้ค่ะ เทียมค่ะจะสิได้
เช้านะผู้บ่าวหน่อยเนาะผู้บ่าวหน่อย
มันได้จังห้านเอานี่นะใหม่นี่ไว้นั่นนี่น้ำใหม่ให้ออกมานั่นนี่
กาสบายดีอีกเทื่อพี่น้อง มันยาแบตมืดเลยตัดตอนมาตอนเกี่ยวเขาเลย
แบดเบิดดินเกม ลายพี่ค่ะ
แล้วยืมโทรศัพท์สลับทุกคนเอ้ย
แบดเบิด คนก็สิตกเลยทุกคน
ที่แหละเลย
สิได้เอายังผู้
ยังชองตายอย่างนี้
อู้สองตากับตาใหญ่
เกี่ยวไปด้นเลย
ตาสนุกเข่าผู้
น้องเขาลงมา
หน้าคือว่าจัง
ถอแน่
หน้าเจ้าก็คอยผู้ที่ซ้ำกันดูนะบ่ใส่ผ้า ปิดหน้าปิดตานี่นะ
ชีทนได้
เออ
คนในเมืองคือกันบ่ปิด
คันใส่เสื้อแขนยาวแขนยาวแล้วตกเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้อค่ะแกะออกว่า คันใส่
นี่เขาใส่สามโต
ใส่อบอยู่เรือนนั่งซื่อๆได้อยู่
มันก็อันนั้น
คันใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่โอ้
อบในได้กระดำคือเก่า
บ่ได้ดอกเวียกงาน จริงอะอยากแกะใส่ เสื้อแขนสั้นโดดลงเกี่ยวแต่ว่ามันบาดมืออุ่น แดดเปิดมือเลย
บ่ได้ กะว่าสิแหล่อยู่บ้าง
เออ
หวังให้กำลังใจตัวเองติ
ทางเบิ่งไอ้ก็จะแก๊กหมก ผู้บ่ทันเกี่ยวก็บ่ทันเกี่ยวเนาะ
หมู่คนเขาพุ
เพิ่นนี่เขาเพิ่นอันนั้นดำน้ำน้ำดังเฮาอันนี้นะเนาะ เนี่ย เรียกว่าเขาดำก่อนเฮา
จนว่าเขาดำแล้วแล้วเนาะเขาจังมาดำแม่นบ่
เออ
ตอนนั้น
เขาดำแดด
เขาลงหลังมือในหน้าเขา คนงานเขาเสียไปหาคน
เขาเก็บข้าวเด้
ถ้าบ่หันแล้วแล้วปานนี้ งาม
เออมันได้มันก็ได้ยากแล้วเขามันได้มันตึบ
เพราะว่าเรา คนเขาเมื่อเฮือน
มาปั่นอยู่พุ่น เอามาปั่นอยู่เพื่อนพุ่น
เออ เอาเมื่อให้งัว น้องเบลมีงัวได้ทุกคนเลย
เอาไว้ให้งัว
งัวกินเพื่อง เพราะว่าบ่มีหญ้าเลย
เออ ฝนบ่ทันตก ตกมันก็ตกหน่อยเดียว บัดอยู่ปากเซน่ะตกจนว่านอนบ่ได้ น้ำฝนมันแห้งอะนะตื่นขึ้นมามันเป็นบวกเป็นบวกอยู่
แค่นี้บ่ปานใด
คิดว่าจิ๋วอยู่นี่คือสิ
ตกน้อยเดียวคืนเดียว คืนมื้อซืน
เมื่อนี้ปวกโอ้ปวกมันจ้ะปวกมันเลยเด้อ เดี๋ยวว่าตกหน่อยเดียว ผู้คนงาน อากาศก็เป็นครึ้มๆ
ฝนสิตกหาเมานะ บ่ตกนะ
โอ้ หน้าขาวเนาะสูงไปเนาะ
นะข้าวบ่
เอ้ย
<laughs>
บ่ได้กะปิ้ง
ไปใช่ <laughs> โอ้ ไปนำแน่ ไปลักสาวเขายังบ่เคยไปลักสาวจักเทื่อ
มันก็สิมีอิหยังอยู่รักสาวกะ
เอากระเป๋าใหญ่ๆหั่นเด้ลักสาว
รักสาวก็อยู่ บริคำไช เมืองบริคัน บ่วะ
บ่ได้ไปไสดอก แต่ในแถวสาละวันเองยังเที่ยวบ่ครบซ้ำ
มันก็กว้างเนาะแต่ละบ่อนสิไปมันครบมัน ใช้เวลาหลาย เอ้า มาฮอดท้ายสุดสุดท้ายเลย
ก็สิได้
ฝากหยัง อำลา
เอาล่ะพาจากนะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้น้องเบลแน่เด้อทุกคน
ฝาก
ฝาก
ฝากทุกคน
ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเบลแน่เด้
แม่นผู้ใดบ่ทันกด
อ ให้บ่ทันกดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบลแน่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่า
Subscribe แม ม่น
ประมาณในเดือนนี้คือสิได้เดือนนี้น่าสิได้อยู่
เดือนนี้ยังมื้ออื่นมันก็เบิดเดือนนี่
เอาให้มันเดือนหน้าซะ
เออ
ประมาณของเดือนหน้า
ให้บ่หาเดือนหน้าดอกให้ว่าแต่ให้มันฮอด
เออ ประมาณก็คืออยากให้มันฮอด100เหรียญนะทุกคน
พอได้ เชื่อมันสอกมันซี่ให้มันออกได้เงินก็ได้พอได้เป็นทุนในการศึกษาร่ำเรียนเพิ่น
พอได้ ใส่ค่าน้ำมันว่าซั่นซะ
พอจั่งบ่ได้ขอเงินนี่นะ ให้หาเงินเอาเอง
หาเงินก็
มันจั่งสิรู้ว่ารสชาติของการหาเงินมันเป็นจั่งใด
มันเมื่อย
เออ
เบิ่งหลายๆคลิปเลย
บ่ต้องใช้ฟุ่มเฟือย
ยังคันได้100เหรียญ
<laughs> ฝากทุกคนเนาะหรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนน้องก็สามารถกด Super Thanks ได้เด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อทุกคนเกี่ยวข้าวก่อนอีกซองตามาเบิ่งว่า
แม่นเดี๋ยวฝนสิห้ำ
สิแล้วบ่มื้อนี้
ไปเบิ่งนำคลิปข้อยพุ่นซะ
ไปเบิ่งในคลิปสาวรัตน์
ต่อคลิปข้อยเด้อ เออ บ๊ายบาย อ่ะหมู่บ่บ๊ายบายนำเรา
หมูเมื่อย
หมู่คาเกี่ยวข้าวอยู่ทุกคน
เขาเมื่อย